สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักสุขเจริญมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าโดนแซวทุกเทปเลยจริงๆสำหรับแม่แอฟทักษอร ภักสุขเจริญของเรา ล่าสุดในรายการสามแซ่บโดนพี่หนุ่มกรรชัยแซวอีกแล้วค่ะ โดยล่าสุดพี่หนุ่มกรรชัยก็แซวแม่แอฟทักษอรว่านนกุลเขาเป็นแฟนเต็มปากเต็มคำแล้วนะ จะมาสามเศร้าอะไร แม่แอฟถึงกับเบรกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ในสคริปต์ไม่มีชื่อบุคคลที่สามนะ พี่หนุ่มกรรชัยก็ยืนยันต่อว่า มีเขาเขียนเลยว่า นนกุลนนกุล บอกเป็นแฟนแล้วที่งานหม้อทอด แม่แอฟทักษอรของเราออกอาการเขิน พร้อมกับบอกว่า เนี่ย ไม่ได้ดูนะ ฟังเขามาใช่ไหม พี่หนุ่มกรรชัยก็บอกว่าดูจากภาพ ระหว่างที่กำลังสัมภาษณ์แขกรับเชิญ พี่หนุ่มกรรชัยก็ได้แซวแม่แอฟทักษอรอีกว่า สถานะหม้อทอดนะ ยังไม่เคลียร์นะ งานนี้ทั้งแขกรับเชิญสามแซบทั้งพี่หนุ่มก็พากันแซวแม่แอฟทักษอรกันสนั่นเลยทีเดียว พี่หนุ่มแซวว่าปล่อยปลาปล่อยไก่ลงหม้อทอด งานนี้พี่หนุ่มกรรชัยของเราก็แซวแม่แอฟหนักมาก ถึงงานหม้อทอดที่ผ่านมา เรียกได้ว่า งานนี้ก็อดเอ็นดูแม่แอฟไม่ไหว เจอแซวทุกเทปเลยจริงๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ